แอะ นี่แหละ
โอ้ย
คนสวนนะเขาไม่หล่อหรอก
มิงกะลาบา
<laughs> เวลาอยู่สวนอ่ะเขาถึงไม่ใส่เสื้อผ้าแบบว่า
ห้อง บ่าวกำภูมาหอดแล้ว
<laughs> เป็นคนง่ายๆ
พ่อแหวงกินบ่ยากมันบ่
นะ
ปลากดก็ต้องเป็นปลากด
ปรากฏอย่างเด้
ปลากดต้องย่างหอมๆเด้
<laughs> รู้สึกกดดันไหมคะเชฟคะ
กดดันมากครับ
<laughs> โอ้ย
ปลายมีดมัน
<laughs> ดัดมีดนึกว่าโมโหลูกเขยไม่ใช่นะคะดัดปลายมีด วันนี้มีออเดอร์ใบตองห่อแหนมมาอีกแล้วนะคะ
ก้านเดียวนั่นแหละ
เขาสั่งมาเยอะเลยเหรอ ขายกิโลเท่าไหร่ เราต้องคิดเป็นกิโลนะ โอ้ยเสียว
กล้วยคือใบสวยๆเนี่ย
เอา
เอาใบงามๆได้ไหม
งามยังไงมันมีคนตัดอ่ะ
เอาเป็นหยัง
ก็บอกว่าบ่เอาเลยแล้ว
ไม่มีบ่อนตัด
ฮะ
บ่เอาทนแล้ว
ฮะ
บ่เอาไม่ได้
นู่นไงใบงามๆเลยเนี่ยโอ้ยเนาะ เอาไปห่อแหนม
เฮ้ยไปตัดเงินพูน
อ้าวคนละสูตร
เขาบอกว่าให้ตัดอย่างนี้พ่อ
มันไม่ได้ลูก เอาอะไรไม่ได้หรอกนั่นน่ะลูกเอาทำไม
อันนี้ถ้ามันถี่ๆกันเนี่ยมันค่อนข้างจะใบงามอยู่นะ อุ้ยเข้ามาในนี้เย็นเลยนะ
นี่เป็นที่มาของความอร่อยนะครับแหนมหมูแหนมเนื้อ แม่ทองนาคนะฮะหลายขั้นตอนนะครับเป็นไงคุณรัชนี
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอีกแล้ว เหนื่อยอีกแล้ว
ง่วงด้วย
อ้าว
ตอนกินข้าวอิ่มใหม่ๆนี่ให้มาทำงานนี่บ่ไหวด้วย
งานไม่อยากจะทำ ก็ทำงานให้มันเหมือนกินข้าวหน่อย ไปเฮ็ดงานก็ให้คือกินข้าวแน่บรรยากาศตัดตองยามเย็น วิธีตัดตองนะฮะ
ให้มันพอดีห่อเลย นะคะไซส์นี้ แล้วก็วางปึ๊บ
ขอบคุณนะครับแฟนๆ FC สุขุสุขคนครับพี่น้อง ใครสั่งมากอะ แหนมหมูแหนมเนื้อแม่ทองนาคก็สิไปถึงในเร็ววันครับ
ไปไหนพ่อ
เอาใครจะแกงอ่ะ
เอาตะไคร้มาแกงวุ้นเส้น
ก็ได้ไง
โอ้วันนี้เคยเล็กจะโชว์ฝีมือ โอ้เป็นลูกมือให้ลูกเขย
ผู้ใดไปตัดตองมาจะใส่ไหน
เอ้า โอ้ ฝีมือพี่สำรินเหรอเนี่ย โอ้ เอามาจากไหนอ่ะบ้านนู้นเหรอ บ้านเราเหรอ
แบบนี้ไง
ใบตองบ้านเราเยอะขนาดนี้แล้วสวยด้วยนะ
เห็นแกตัดตอนเช้าๆอ่ะ
แล้วสวยด้วยนะพ่อ ต่างจากเมื่อวาน เมื่อวานเราตัดไปมีแต่สอยๆ อันนี้นะคะเป็นแหนม ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยเป็นใบตองห่อแหนมไม่ใช่แหนมห่อใบตองใครยังไม่ได้ สั่งแหนมนะคะหลังจากหยุดยาวสงกรานต์ก็ตุนไว้ในตู้เย็นได้เลยนะคะใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้อยู่ได้นานอยู่ได้นานลูกชายเพิ่งตื่นนะคะ
เพิ่งตื่น
อ้าวไปตัดตองสิคะลูกชาย
เอา กาแฟก่อนไหมครับ
โอ้โห
กินช้าเดี๋ยวง่วงนะครับไม่
ได้ข่าวว่าเพิ่งตื่น
ก็เพิ่งตื่นครับแต่ว่าถ้า
โอ้ย
ไม่กินกาแฟเดี๋ยวมันจะง่วงทั้งมึนเลยครับทั้งวันเลย
ก็ไปนอนสิถ้าง่วงก็ไปนอนกาแฟเนี่ย ไม่ได้กินให้ตื่น ง่วงไปนอน
กินให้อะไร กินให้อะไรไม่กินให้ตื่น
โอ้ยเขากินให้ชิลกินให้ชิล
เออก็ได้ก็ด้วยเอาบรรยากาศสุนทรี ปั่นเมล็ด กาแฟ ยามเช้า
เอ้าพ่อใหญ่แหวงคือพอมากินบัดนี้ดูถ้วยกาแฟพ่อใจพ่อก็จับยังไงห่อนก็อย่างนี้ ดูใจร้ายเนาะ
เปลี่ยนนะ เปลี่ยนวิธีการ
ถ้วยกาแฟพ่อไม่มีหู
กาแฟ กินกาแฟบ่มีซ้อนมัน
วันนี้
บ่มีซ้อนแล้วก็บ่มีหูน้ำตา
เอาหูบ้า
เออเอา
เอาน้ำตาลมาใส่โอน
นี่ไงน้ำตาลโตนดนี่ไง
กับมันกับบ่มีแนวคนมันก็ไปขวัญอยู่เครื่องก้นเบิดมันก็บ่หวานจักเทื่อนี่แหล้ว
ก็นี่แล้วแนวคนแม่ก็ซ่อนนี่แล้ว
แล้วพ่อเขาเป็นคนง่ายๆดูใจพ่อก็ถือยังไงเนี่ย
เออตายไอ้คนง่ายๆนี่ง่าย
ถือได้บ่แบบนั้น
โอ้ย
เกินไปเปล่า
บ่ได้ดิ
ห่อนแล้วตานี่ห่อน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 
อ้าว โอ้
อันนี้มันง่ายเกินไป
บ่
ย
ง่ายไป
ถือกินก็บ่ได้เนี่ย
เออ
กินได้ไหม
กินบ่ได้แล้วมันบ่มีหูเนาะ
ใช้ลอดดูดดินะมีลอดดูด
มันบ่มีหู
รอดู
อาจารย์ลอดดูด
ทุกคนใจร้ายกับพ่อหมดเลยนะ
เอาไม่มีหูก็ดีนะพ่อพูดอะไรมันก็ไม่ได้ยินดิ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย ครับ
นี่
อ้าว บาทที่เนี่ย
คาปูชิโน่
เอาใส่น้ำตาลโตนดบ่พ่อใหญ่แหวง
ใส่
ใส่เดี๋ยวมาบอก
ไปนั่งขางลูกไส้ก็ได้ โอ้ยลูกเขยก็เสียสละให้
น้ำตาลโตนดพ่อใหญ่แหวงเนี่ยน้ำตาลโตนด
โอ้ยเฮ้ยอย่าไปใส่เยอะขนาดนั้นสิ
อ้าวโอ้ดี ก็เห็นว่าขมอ้าวนี่พ่อป่ะ
ครึ่งช้อนพอครึ่งช้อน
นั่นละพอ
ตาลโตนด
อ่ะลงเลย
ของเรา จริงตาลโตนดก็มีประโยชน์นะฮะ นี่ยัง
เขาจะได้ฝากมาให้ยายเกียรติเออบ่กินน่ะ
นี่ยังวะ
อะไร
อะไร
ก็น้ำพึ่งเดือนห้านี่แล้ว
เอานี่เด้น้ำผึ้งอยู่นี่พ่อ
เขาจะโชว์ขวด
ฮะ
เรียกให้คนมาฝากทำไม
มีคนมาฝากมาให้อ่ะพ่อ
เขาก็ฝากมาคุณหมอฝากมาตัวเนี่ย
อ๋อของคุณหมอ คุณหมอมาจากเมืองราชบุรีแถวสวนผึ้งอ่ะ
อ๋อน้ำผึ้งสวนผึ้งโอ้ยไม่น่าเขาชื่อสวนผึ้งเนาะ
ครับ สองผึ้งเลยอ่ะน้ำผึ้งสวนผึ้ง
แถวนัวดีนะ แถวนัวดีนะ
เออ
แต่มันอยู่ด้วยว่าน้ำตาลอะไร
เป็นน้ำผึ้ง
คุณตาแหวงงามหัวใหญ่นะพ่อเนาะ มันจะเริ่มแก่แล้วเด้นี่ อันนี้อ่อนอยู่มองนี่
บางทีมันอ่อน
โอ้นี่เฮ็ดเองเลยบ่
ค้าต่อไปนี่มันก็ออกต้นน้อยออกทางข้างไป นี่พ่อก็ขุดมาแล้วสองนอนี่
คือดินมันร่วนแล้วบ่
ทีนี้มันก็บ่ร่วนแล้วฝนบ่ตกก็เสียเจ้าดินแข็งปันสิตาย อ่ะ
โอ้ไหลแง่งเลย ตาทำกี่เมนู
ฮะ
ทำอะไรมั่ง
ถามพี่โจ้พี่โจ้สิกินหยังแน่
คนน้อย
เอาตาก่อนตาอยากกินหยัง
เอาพอกินบ่ยากเด้พอกินนั่น แกงวุ้นเส้นใส่ปลากดอย่างเดียว เท่านั้นพอ
อ๋อมีปลากดด้วยเหรอ
กินบ่ยากดอกมันบ่พ่อใหญ่แหวง
ซื้อมาสองตัววัน
เป็นคนง่ายๆ
พ่อแหวงกินบ่ยากมันบ่
กินบ่ยาก
ปลากดก็ต้องเป็นปลากด
ปลากดย่างเด้
ปลากดต้องย่างย่างหอมๆเนี่ย
เออ
ย่างหอมๆย่างใหม่ก็บ่เอา กันตัว
แล้วเส้นห่อนละตา
เอาพอซื้อมาแล้วเด้มันก็สิมาแกงกินทันตัว
แล้วเส้นห่อนนี่ตัดบ่
ฮะเส้นวุ้นเส้นน่ะ ตัดบดตะเล็ก
ตัดซะหน่อยเยอะไม่ตัดไม่ได้ โอ้ยใครทำตอนนั้นน่ะ
บอก เขาว่าสิเฮ็ดให้คำพูดว่าผัดหมูผัดนี่หยังอีกนะมันสิหลายอย่างโพดซั่นเด้
อ๋อทำทีละนิดละหน่อยก็ได้
แล้วทำต้นหัวปลานั่น
โอ้
แซลมอน
สามอย่างแล้วพ่อ
โอ้มันชักหลายอย่างแล้วพ่อ
นะ
สามแล้ว
สามอย่างนี่แหละ
ต้มแซลมอนกินได้ยังไง้
โอ ยสามอย่างนั่นคือเยอะแล้วอย่างเดียวก็พอแล้วคนเราอ่ะ
แล้วน้องเขยมานู่นละอยากเริ่มแซลมอน
เอาปลาแซลมอน ขั้นนั้นก็
แซลมอน
ให้ตะลิ้นต้มกินอยู่นี่ซั่นแล้ว
ว้ายผมต้มเลยก็มันเสียของหมดนะพี่
เออ
ทำไม
เอาต้มไปต้มไปเดี๋ยวกินวันนี้
เพราะคนเมืองการไม่ได้ทำกับข้าวเก่งทุกคนนะ
เอานู่นนู่นนู่น
เออต้องเขยลบเขยโตกับเขยเล็ก
อันนั้น พ่อนั่นเป็นพ่อครัวอยู่แล้ว
รู้สึกกดดันไหมคะเชฟคะ
กดดันมากครับ
กดดันมากกว่ามีดมาทำเองเลย
โอ้โหดูเครื่องก็เตรียมนะฮะ ห่วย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  ห่วย
ปลายมือมัน
ดัดมีด
จะงอดนะ
มีการดัดมีดด้วย
ไปแย่เอาอ่อนตะไคร่เนาะมันถึงหินเนาะ
อ๋อไอเราก็ตกใจ
รอชิมจะไม่ทำสักทีใช่ไหม
นึกว่าโมโหลูกเขยไม่ใช่นะคะดัดปลายมีด
ทีมไอ้ตะเล็กไม่
อันนี้เป็นเครื่องสำหรับทำแกงนะคะ
ตำปลาย่างกับพริกแห้งหัวหอมแล้วก็ตะไคร้
โอ้โห โอ้โห
ใส่พริกเยอะนะไอ้ตำแกงอ่ะแกง
ปลามันจะแข็งหน่อยก็ต้องตำให้ละเอียด เข้ากับพริกแกง เดี๋ยว
โอ้ย เติมน้ำเยอะๆเดี๋ยวเส้นอืด
เราใส่วุ้นเส้น
วุ้นเส้นลงค่ะ โอ้ง่ายเลยค่ะพอเหมือนวุ้นเส้นลงเหมือนจะจบเลยนะ
ฮะ
จบเลยใช่ไหม
จบแล้วครับใส่หอมกับใบมะกรูดหน่อยก็
เฮ้ย เฮ้ย อะไรจะง่ายขนาดนี้
เรียบร้อยเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายครับ
ใบมะกรูดฉีก แล้วก็หอมหั่นนะคะ
มะกรูด
น้ำน้อยใช่ไหมพ่อ
เอออร่อยมากอร่อยเลยอร่อยอร่อยแบบนี้อร่อย
อ๋อ นึกว่าจะติมีเฮ้ยด้วย
เอาแล้วไอ้นี่ตำเหรอ
ตามมันแข็ง
โอ้ยของแข็งแข็งอย่างนั้นแหละ
หมูปักเหงือกครับ
ตาม มันจะทิ่ม
มันไม่เค็มมันนิ่มเวลาเราเคี่ยวกินมันนิ่ม
เหงือก
เอาจังไดนี่บ่ถึกใจสักอย่างเนาะ
เดี๋ยวใส่ให้อีกนะครับเพราะเรามีสำรองอยู่
เอาเป็นตัวเลยใช่ไหม
<laughs> ตาจะกินเป็นตัว
อ๋ออยากกินเป็นตัว
เป็นเนื้อปลาให้ตะแหวงนะครับน้ำพริกเผาก็ใส่ได้นะครับ มันจะเพิ่มความหอมนะครับ
อ๋อ ให้ดูเนื้อน้ำพริกเผานะคะ เนื้อจะฉ่ำๆอย่างนี้นะคะ ออกเป็นโบราณหน่อยเนาะ
ครับ
แบบดั้งเดิมเดี๋ยวเราใส่เข้าไปนิดเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ความหอม
นี่ <coughs> ใส่พอ ครับแค่นี้พอ
นี่แค่นี้พอว่าเราตำพริก ตำเครื่องไปบางส่วนแล้ว อ่ะมาแล้วแมงลัก โอ้ยคุณพ่อตา
เฮ้ยเต็มนี่เต็มเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นก้างปลาอย่าไปกิน
ใส่อย่างนี้เลยเนี่ยใส่แบบนี้เลย
นี่
ให้เขากินน้ำมันเขาไม่กินไอ้ตัวปลา นี่เอาใส่เลยเนี่ย
พ่อตาไม่พอใจนะให้ใส่ปลาตอนลงไปอีกนะคะ
ไม่ต้องไปอีกไม่ต้องไปอีกนี่เอาวางลงไปเลย วางลงไป
วางทั้งตัวเลย
เออนั่นแหละโอ้ยอร่อย
โอ้มักยำมักยำ
มันบ่แม่นหยำเพราะว่ามันเขากินน้ำเขากินน้ำมัน
อ๋อจะได้เอาน้ำซุปของ
เออ
ผมก็กลัวก้างติดคอนะครับ
ส่วนคนแก่ก็ไม่กลัวก้างค่ะ
ไม่กลัวครับ
เอาละค่ะสุดท้ายแล้ว ใบแมงลักนี่แหละค่ะ หอมเลยทีนี้
เป็นรักเป็นพระเอกนะครับงานนี้
เรียบร้อย หล่อไปไหมกางเกงโดนยางกล้วยนะคะเกงพี่ไปแล้วนะตัวเท่าไหร่
หลาน จริงเหรอ
จริงๆอ้าวโดนยางกล้วย
เรียบร้อย
มันจะเป็นจุด
มันไม่มีกางเกงใส่ด้วยวันนี้
ไปแก้ออกจะได้แล้วมันจะเป็นจุดๆเป็นดังๆอันนี้ โอ้โหพี่กำภู
เปื้อนด้วย
ไป
แล้วนั่งเตียงเมื่อกี้เนี่ยคุณรัชนี
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ขาดเหรอ
นั่งเตียง
เอา
โอ้ยนั่นน่ะตะปูเตียงอ่ะน่ะ
เอา
เนี่ยเรียบร้อยเลย
โอ้
โอ้โห
เอาละสิ โอ้โห นั่นแหละ นี่แหละ
โอ้ย
คนสวนนะเขาไม่หล่อหรอก
มิงกะลาบา
<laughs>
มิงกะลาบา
นี่ไง เวลาอยู่สวนอ่ะเขาถึงไม่ใส่เสื้อผ้าแบบว่า
โอ้ย บ่าวกำภูมาหอดแล้ว
<laughs>
กางเกงนั้นก็ขาดแล้วมาโดนยางกล้วยอีกโอ้ยนั่นนะ ปลูกกล้วยไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับได้
ของ
ใช้ ลูกได้กินลูกกล้วยน้ำว้า เสร็จแล้วก็ได้ใบ กล้วยบ้านเรามันจะมีปัญหาเรื่อง ความสวยนิดนึงเพราะว่า มันจะแตกคุณรัชนี เนี่ย
อืม
เหตุเพราะว่าที่นี่ลมค่อนข้างแรงครับ
มาช่วยลูกแล้ว
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
โอ้ พวกมีแต่พวกลูกแล้วเฮ็ดบ่เป็น
ติ มันสร้างว่า
เขาบอกให้พับพับนี่เขาบ่พับ
เนี่ย อันนี้สวยหน่อยนะฮะ ใบสวย
โอ้ได้เยอะอยู่เด้อนี่ โอ้ตองบ้านกำภูนี่ใช้ได้อยู่นะ
เยอะอยู่ ใช้ได้ทุกอย่างนะ
ยกเว้นกางเกงยีนที่ขาดไปแล้ว และโดนยางกล้วยยางกล้วยโดนเสื้อผ้าทำไงพ่อ มี
มันไม่ออกเลยอ่ะ
หรอไม่มีทางแล้วใช่ไหม
แปลกมากนะยางมันไม่ธรรมดานะแปลกนะ
เรียบร้อย
อ้าว เฮ็ดให้เบิดระบาดที่นี่ครับ สร้างโรดเดอร์แหนมนะแซ่บแหนมหมูแหนมเนื้อ ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ค่ะ คุณแม
มาบ่
่ แซ่บบอละยายไม่ก้างนะ พ่อก็ใส่ตัวทีหลังไงแม่
ไว้ละกันมัน
เห็นไหม
ฮะ
ดุตะแหวงเลย
พ่อใหญ่แหวงเอาก้างใส่น้ำสิเขาจะแกะให้ก็ไม่โว้ยพ่อใหญ่แหวงฮะ
เขาตำไปแล้วพี่เล็กเขาตำละเอียดแล้ว
ตำละเอียดเหรอ
ตำละเอียดแล้วก็ลงไปคลุก
อ๋อไปคลุกเลยก็มองไม่เห็นเนื้อปลา
ใช่ก็กลัวก้างปักคอแต่พ่อมาพ่อให้บีปลาใส่ เขาบอกว่าเขาจะกินซุป
ก็อย่าไปกินสิให้กินแต่น้ำ
แล้วเส้นร้อน
แกงพวกนี้เขาแกงกินแต่น้ำทั้งนั้นแหละเขาไม่กิน
โอ้ยพ่อใหญ่แหวงเจ้าก็ได้เนาะ
เนื้อหรอก
เอาแล้วจะกินเส้นร้อนยังไงพ่อมันปนกัน
จะปนกันไปเบิดแล้วกินเส้นห่อนนายากเลยบัดที่
โอ้ยแต่ตาเขาต้องถึงร้อนหลามากินอ่ะ
นั่งทั้งพี่นั่งทั้งพี่พ่อใหญ่นั่งทั้งพี่
น้ำไม่สวน
หน่อไม้สวน
หน่อไม้เรา
กินได้หลายวันมากนะคะแกงหน่อไม้ของเจ๊พาเขา
ก็คือเราตัดมาแบบ ตัดมา สดๆอ่ะ มันไม่ได้ค้างคืนนะหน่อไม้เนี่ยตัดมาสดๆแล้วมาแกงอร่อยนะพ่อนะ หวานเจ็บเลย หวานหน่อไม้อ่ะทั้งหน้าบ้านทั้งข้างบ้านอ่ะเดี๋ยว มันกินยากบ่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
บ่ยาก
ก้างอ่ะนะมันไม่ปนกับเส้นฮอนเจ้านะ บ่มีก้างดอกว่า
ก้างยังไงก้างปลาเนี่ยมันบ่มี ก้างปลากด
นู่นน่ะ
มันใส่
อย่าทองหน้ากินนะ ระวังหน่อยนะ แซ่บไหมอ่ะฝีมือลูกเขย
แซ่บทุกอย่าง
โอ้
แซ่บตามสไตล์คนป่วยน่ะไป
เนี่ยคือยังไงพ่อ
คือว่าเป็นยังไง
เอ้ามันก็สไตล์คนป่วยมันก็ ทำจืดบ้างทำอะไรบ้างก็แซ่บไปน้ำสั้นหรอกมันกินดูตอนกินดูมันก็เลยแซ่บบัดนี้ กินเข้มก็บ่ได้บัดนี้
กินไปกินมาก็อร่อยไปเองเห็นไหม ก็จริงๆก็มันก็ต้องฝึกสักหน่อยหนึ่งบางคนบอกว่าโอ้ยกินจืดๆกินได้ไงกินสักพักหนึ่งก็กินได้ ความเคยชินของคนแต่พอเรากินเค็มเป็นประจำเราก็ไปกินอย่างอื่นเราก็บอกว่าโอ้ยมันบ่แสบมันบ่ล่ะครับ ความอร่อยกับความไม่อร่อยมันถึงบอกว่าอยู่ที่ปากคนนะบางทีมันไม่ใช่ไปด่าพ่อครัวแม่ครัวหรอก มันบอกคุณรัชนี อยู่ที่ปากคน
แม่นจ้า